อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Ghost พันทิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับชมกันเลย เรื่องวิญญาณทหารเขมร เรื่องที่จะเล่าเป็นเรื่องจริงจากพี่สาวของผู้เขียน ไม่มีการเสริมปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผู้เขียนกับพี่สาวและคุณแม่เราไปเที่ยวที่ประเทศกัมพูชา ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เคยมาที่นี่ เมืองหลวงพนมเปญทันสมัย มีตึกรามบ้านช่อง ร้านอาหารเยอะแยะ ผู้คนมากมาย คนที่นี่น่ารักดีค่ะ คล้ายกับเมืองไทยยังไงอย่างนั้น อาหารที่นี่ก็คล้ายบ้านเรา แต่ใครจะรู้ว่าเมืองหลวงที่นี่เคยเกิดโศกนาฏกรรมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนเขมรด้วยกันเองมาแล้ว รู้สึกสะเทือนใจจัง เป็นครั้งแรกที่ผู้เขียนและพี่สาวได้มาเที่ยวที่นี่ มาถึงพนมเปญก็เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม ก็เข้าพักโรงแรมในเมืองพนมเปญทันที โรงแรมที่นี่สวยทันสมัยดีค่ะ เรานอนกันสามคน ผู้เขียนกับคุณแม่นอนหลับสบาย แต่มีพี่สาวคนเดียวที่นอนไม่หลับ เพราะรู้สึกเหมือนมีคนคอยจ้องมองตลอดเวลา พี่สาวเป็นคนค่อนข้างมีสัมผัสพิเศษ เป็นคนฝันแม่นมากๆจนน่ากลัว ซึ่งมันมีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แต่จะขอข้ามไปนะคะ เพื่อไม่ให้ผู้อ่านเบื่อไปซะก่อน พอตื่นเช้าพี่สาวเล่าว่า เมื่อคืนนอนไม่หลับ เพราะรู้สึกได้ว่าเหมือนมีคนคอยจ้องดูอยู่ตลอดแถวๆบริเวณตรงตู้เสื้อผ้า แต่ผู้เขียนกับคุณแม่ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะคิดว่าพี่สาวอาจจะแปลกที่ก็เลยคิดมากไปเอง เรื่องนี้ก็ลืมๆกันไป มาเที่ยวได้สี่วันก็ถึงวันกลับ มาถึงเมืองไทยราวๆสามทุ่ม พอถึงบ้านก็ต่างแยกย้ายบ้านใครบ้านมัน เพราะเพลียกับการเดินทาง แต่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันค่ะ มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นช่วงราวๆตีสามกว่าๆ พี่สาวเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือและตกใจกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อชั่วครู่นี้เอง พี่สาวเล่าว่าพอมาถึงบ้านก็หลับเลยเพราะเพลียกับการเดินทาง จนมาถึงช่วงประมาณตีสอง พี่สาวรู้สึกแสบตาเหมือนว่าไฟในห้องเปิดอยู่ แต่เข้าใจใช่ไหมคะว่า เวลาที่คนเราง่วงมากๆ ตามันไม่อยากจะลืมขึ้นมาดูอะไรทั้งนั้น แต่ด้วยความที่ในใจตอนนั้นก็อยากรู้ว่าใครมาเปิดไฟ เหมือนกับต้องต่อสู้กับความง่วงของตัวเอง ก็พยายามฝืนลืมตาเพื่อจะดูว่าไฟเปิดได้อย่างไร เมื่อลืมตาขึ้นมา ในห้องกลับมีแต่ความมืด มีเพียงแสงไฟข้างนอกบ้านเล็ดลอดเข้ามาให้พอมองเห็นภายในห้อง ซึ่งเป็นปกติทุกวันอยู่แล้ว แต่กรณีไฟในห้องนอนจะเป็นสีขาวสว่างจ้า เราจะรู้ได้ทันทีว่าไฟเปิดอยู่ แม้หลับตาแต่ความสว่างจ้าของแสงไฟ เราจะรู้สึกร้อนและแสบตา พี่สาวรู้สึกแปลกใจและมั่นใจว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่ด้วยความง่วงก็เลยหลับต่อ หลับไปได้ประมาณสิบนาที ได้ยินคล้ายมีเสียงฝีเท้าคนเดินมาจากทางประตูห้องนอนเข้ามาภายในห้อง เสียงเดินชัดเจน ทีแรกคิดว่าอาจจะเป็นสามีคงกลับมาถึงบ้าน เพราะปกติสามีพี่สาวจะกลับบ้านไม่เป็นเวลาอยู่แล้ว พอได้ยินดังนั้นก็พยายามลืมตา แต่ก็ครึ่งหลับครึ่งตื่น พี่สาวเห็นผู้ชายลักษณะรูปร่างสูงใหญ่แข็งแรง ทรงผมคล้ายทหาร แต่หน้าเห็นไม่ค่อยชัด มายืนอยู่ตรงปลายเตียง อยู่ๆก็โดดขึ้นคร่อมพี่สาว ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เร็วมาก อยู่ๆทั้งแขนขากลับไม่มีแรงแม้กระทั่งจะอ้าปากก็ยังทำไม่ได้ เหมือนมีอำนาจสะกดให้นอนนิ่งๆ ระหว่างคร่อมอยู่วิญญาณตนนี้ ตบที่หัวของพี่สาวอย่างแรง ตบไปตบมาเป็นสิบสิบที และตบแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนพี่สาวไม่ไหวแล้ว เหมือนจะเอาให้ตาย พอสักพักแขนขาพี่สาวกลับมีแรง พี่สาวไม่รอช้าผลักวิญญาณตนนั้นแบบสุดแรงเกิด ผลักไปมีแต่ความว่างเปล่า พี่สาวทั้งกลัวทั้งตกใจทั้งโมโหและสับสนว่ามันคืออะไร จะว่าฝันก็ไม่ใช่เพราะรู้สึกเจ็บที่ศีรษะจริงๆ แต่ก็ยังไม่ลุกไปไหน พี่สาวก็ยังอยู่บนที่นอน สักพักก็เผลอหลับไป ยังไม่ถึง ยี่สิบ นาที วิญญาณตนนี้มันกลับมาอีกแล้วร้ายกว่าเดิม มันขึ้นคร่อมพี่สาวได้ มันจับเหวี่ยงหัวอยู่นานมาก และตัวพี่สาวลอยขึ้นอยู่บนเตียง ถ้าใครเคยดูหนังผีฝรั่งที่วิญญาณเข้าสิงที่สร้างจากเรื่องจริง เป็นแบบนั้นเลยค่ะ พี่สาวรู้ตัวว่าไม่ไหวแล้วทรมานมาก เหมือนคนกำลังใกล้ตาย และไม่รู้ว่าวิญญาณตนนี้โกรธแค้นอะไรนักหนา ถึงมาทำแบบนี้ พี่สาวเพียงได้คิดในใจเพราะเหมือนโดนสะกดให้ไม่มีเสียง แค่คิดเท่านั้น วิญญาณตนนี้ก็พูดภาษาเขมร แต่ฟังไม่รู้เรื่อง แต่รู้ว่าเป็นภาษาที่คนเขมรพูดกัน วิญญาณตนนี้น่าจะพูดทางจิต เพราะมากไม่ได้ขยับ แต่น้ำเสียงน่ากลัวเหมือนโกรธแค้นกันมา ในใจพี่สาวตอนนั้นใกล้จะไม่ไหวแล้ว ก็นึกถึงพระพุทธรูป และพยายามท่องคาถาเท่าที่จำได้ แต่วิญญาณตนนี้ไม่รู้สึกกลัวแม้แต่น้อย กลับเหวี่ยงหัวขึ้นไปอีก และลอยตัวขึ้น และปล่อยให้ล่วงลงที่นอน ทำอยู่อย่างนี้สลับไปมาอยู่ ยี่สิบ นาทีได้ ซึ่งถือว่านานมากๆ จากที่พี่สาวกลัวมากกลับกลายเป็นโมโห ก็เลยทั้งด่าทั้งแช่งไม่ให้ผุดให้เกิด แค่นึกในใจเท่านั้น วิญญาณก็อันตรธานหายไป ซึ่งในเวลานั้น พี่สาวหลุดจากวิญญาณมาได้ก็รีบเปิดไฟ และรวบรวมสติว่ามันคืออะไร รู้สึกเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บศีรษะ ซึ่งมันเหลือเชื่อจริงๆ และก็รีบวิ่งลงไปหาแม่สามีที่นอนอยู่ชั้นล่าง บอกว่ามีวิญญาณเข้ามาทำร้าย แม่สามีเลยเอาพระมาคล้องคอให้ สรุปคืนนั้นแทบจะไม่ได้นอน พี่สาวก็รีบโทรมาหาผู้เขียนเดี๋ยวนั้นเลย เล่าเรื่องสยดสยองน่ากลัวที่ได้เจอมาสดๆร้อนๆ พอเช้าก็รีบใส่บาตรทำบุญอุทิศไปให้กับวิญญาณเขมร หลังจากนั้นสองวัน พี่สาวฝันว่าเห็นตัวเองอยู่ในยุคเขมรแดง แต่งตัวเหมือนหมอ และมีกระเป๋าใบใหญ่สะพายข้าง กำลังเดินไปพร้อมๆกับชาวเขมรหลายร้อยคน และเห็นคนตายมากมายที่โดนระเบิด เห็นรถไฟ เห็นทหารเขมรแดง เห็นคนใกล้ตายกำลังขอความช่วยเหลือให้รักษา อยู่ๆมือของพี่สาวก็โดนไฟลวกมือทั้งสองข้าง พอตื่นเช้าก็นึกถึงความฝันของตัวเอง แล้วก็มานั่งดูมือตัวเองว่ามิน่าล่ะทำไมชาตินี้พี่สาวถึงมือเหี่ยวเหมือนคนอายุ แปดสิบ เป็นมาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ แต่พี่สาวเป็นคนสวยมากนะคะ อายุตอนนี้ สี่สิบ แต่มือเหี่ยวมาก พี่สาวเกิด สิบห้า ประเสรอ สอ
พันห้าร้อยสิบแปด และช่วงยุคเขมรแดง ก็เกิดสงครามช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยสิบแปด พอดีเลยครับ ก็แปลกดีนะคะ มันช่างบังเอิญซะเหลือเกิน มีคนตายมากมายเท่าที่ทราบน่าจะเกิน สอง ล้านขึ้นไป เพียงคนไม่กี่คนที่มีความคิดสุดโต่งฆ่าทำลายล้างพี่น้องชาวเขมรด้วยกันเอง ฆ่าพวกหมอ นักวิชาการ ครู พระ ผู้ที่มีความรู้และรัฐมนตรีที่เป็นฝ่ายตรงข้ามเขา ถือว่าคนกลุ่มนี้รู้มากเกินไปเอาไว้ไม่ได้ เป็นศัตรู เป็นปฏิปักษ์สำหรับเขา เพราะฉะนั้นต้องกำจัดให้หมด คนกลุ่มนี้จะทูลคุมขังที่คุกก่อนโดนฆ่า จะใช้วิธีทรมานต่างๆ นานา น่าสงสารมากค่ะ เพราะโหดร้ายสุดจะพรรณนา ไม่คิดไม่ฝันว่าจะฆ่าคนบริสุทธิ์เป็นล้านๆได้มากขนาดนี้ ผู้เขียนเชื่อว่าคนเราตายแล้วก็ต้องเกิดมาชดใช้กรรมกันอีก ไม่รู้จักจบจากสิ้น เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ เชื่อในเรื่องของภพชาติที่แล้วและชาติหน้ามีอยู่จริงนะคะ ดังนั้นตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่ ก็ควรรีบสร้างบุญสร้างกุศลทำความดีให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่เบียดเบียนกัน อย่ามัวแต่ผลัดวันประกันพรุ่งอยู่เลย เพราะเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้ เราจะยังมีชีวิตอยู่ไหม รีบสร้างคุณงามความดีกันเถอะค่ะ ก่อนที่พรุ่งนี้จะไม่มีให้เราสร้าง